ยืดเดี๋ยวนี้ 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 เป็นไปได้ไหมครับที่ว่าช้อนงออยู่แบบนี้นะครับ นะฮะ สามารถที่ทำให้เขายืดขึ้นมาตรงได้ ไปพิสูจน์กันครับ ยืด ยืด ยืดเดี๋ยวนี้ ยืด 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 ยืดขึ้น ยืดขึ้นเดี๋ยวนี้ ยืดขึ้น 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 ยืดขึ้นเดี๋ยวนี้ ยืดขึ้นเดี๋ยวนี้ ยืดขึ้น จงยืดขึ้นเดี๋ยวนี้ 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 ยืดให้สุดสุด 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 ครับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นเพียงการแสดงนะครับ แค่นั้นเองนะครับผมไม่ได้มีอิทธิฤทธิ์ไม่มีอภินิหารอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงการแสดง มายากลของฟิลิปแค่นั้นเองครับนะฮะ จากช้อนที่งออยู่เมื่อสักครู่นะครับกับยืดตรงแบบนี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถที่จะงอได้แล้วครับ นะฮะ ย้ำอีกครั้งว่า <coughs> ย้ำอีกครั้งครับว่าเป็นมายากล ครับวันนี้ฟิลิปกลับลาไปก่อนครับกลับสวัสดีครับกลับสวัสดีครับ อยากดูอยากดูที่ยืดให้งออีกใช่ไหมเดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับงอ งอ งอเดี๋ยวนี้ งอ จงงอ จงงอ งอลงไป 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 งอ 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 ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับวันนี้ผมกลับลาไปก่อนครับกราบสวัสดีครับ ทุกอย่างเป็นเพียง มายากลผมไม่ใช่ผู้วิเศษครับ
จากก่อเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกมารวมทน แต่ว่าเราสองคนอ่ะเป็นส่วนใจใส่มารวมกัน ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องโศกสาร รักกันชอบกันละไม่ได้กันพวกเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญอ่ะต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะน้องจากคนดี ก่อนและน้องจาก จะจงได้ปรา